มันเข้ามันเข้า
อืมพี่แอมแกอยู่หม่ำแรก ตีนมาสองตีนแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน สามตีน
มันมีตัวละครอาไปบ้าง
มีคนลงมาแล้วสามตัวเลย เฮ้ยมันเอาบ้องยัดพี่ใหญ่เลย
มันตายยังอ่ะ
ยัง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  หนูนอนอยู่ข้างๆเลย เฮ้ยมีของแดง ไอตัวที่ตายมีของแดง
กำลังเข้า มาแล้วมาแล้ว